สถานที่ประกอบศาสนกิจคือหัวใจของพระพุทธศาสนา และอุโบสถคือศูนย์รวมแห่งศรัทธาและธรรมะ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงานบุญใหญ่ งานวางศิลาฤกษ์อุโบสถ ฉลองซุ้มประตูโขง และฉลองสัญญบัตรพัดยศพระครูสุวรรณวัชโรบล ณ วัดนาไหทอง ตำบลขี้เหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 กำหนดการ 8 นาฬิกาทำบุญตักบาตรถวายซุ้มประตูโขง 9 นาฬิกาเริ่มพิธีบวงสรวง วางศิลาฤกษ์อุโบสถ 10 นาฬิกา 9 นาทีพิธีฉลองสัญญบัตรพัดยศพระครูสุวรรณวัชโรบล 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ 12 นาฬิกาเริ่มแห่ต้นพระป่าปัจจัยไทยธรรม สนุกสนานรื่นเริงกับวงกลองยาวนาไหทองกลองยาว 12 นาฬิกา 30 นาทีพิธีหดส่งน้ำเถราภิเษกกลางคืนร่วมจับสลากเซียมซีการกุศลลุ้นเครื่องใช้ไฟฟ้าและของรางวัลใหญ่มากมายและรับชมสุดยอดหมอลำซิ่งสีจันทร์วีสีปะทะฝนลัดดาวันชัยพัก
ตะวันแดงโพราฟันไม้ผ้าแต้มสดใส หมอกไหล งามตามีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หากอายถ่ายรูป
ในงานร่วมกิจกรรมการกุศลมากมายและขอเชิญพุทธศาสนิกชนท่านผู้ใจเป็นกุศลร่วมเป็นเจ้าภาพบริจาคสมทบทุนสร้างอุโบสถเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของท่านอานิสงส์การเป็นเจ้าภาพสร้างอุโบสถได้บุญใหญ่เสริมบารมีชีวิตมั่นคงเจริญรุ่งเรืองเป็นที่พึ่งของพระศาสนานำพาสู่สุคติสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อจองเป็นเจ้าภาพหรือติดต่อร่วมบุญได้ที่พระครูสุวรรณวัชโรบลเจ้าอาวาสวัดนาไหทอง 089-286-7699 ท่านผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 313-068-6126 ชื่อบัญชีวัดนาไหทองหรือสแกนง่ายได้บุญลดหย่อนภาษีที่ QR Code วัดนาไหทองร่วมงานบุญใหญ่ณวัดนาไหทองได้มหากุศลใหญ่